สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาสุ่มเล่นแรงนะคะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
นี่เลยพี่ก็ลงท่าเปิดตัวใหม่ เอ้ยไม่ใช่ท่าเปิดตัวสิท่าสกายไดใหม่นะคะ ตอนนี้พี่ก็อยู่
ได้ปืนแล้ว
มาสเตอร์3ดาวเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ พี่ก็ลงมา เตะเหรียญ วันนี้พี่ก็มาลงแยกคนเดียวนะคะ อ้าวลงมาปุ๊บเพื่อนตุยไปแล้ว ฟาร์มยังไม่ทันเท่าไหร่เพื่อนตุยไปแล้ว2คน ตอนนี้พี่ก็มีอยู่200เดี๋ยวจะไปเตะเหรียญข้างหน้าแล้วก็ไปชุบ1คนแล้วกัน ตอนนี้ก็สุ่มมานะคะ สุ่มมาเหมือนเล่นคนเดียวแต่วิ่งชุบ <laughs> เหรียญก็ไม่มี ตัวนี้อ้าวเบอร์3เบอร์4ตุยไปแล้ว ตอนนี้เหลือ2คน เหรียญก็ไม่มีนะคะ พี่ก็วิ่งฟาร์มแถวนี้แล้วก่อน ตอนนี้เพื่อนเบอร์1ก็ไปเตะเหรียญข้างหน้าแล้ว เพื่อนเบอร์1เตะเหรียญนะพี่ก็มาชุบ ได้1คนอีก ก็ชุบทีละคนทีละคนนะคะ พี่ก็มาฟาร์มอีกแถวนี้ ฟาร์มให้เสร็จแล้วค่อยไปเตะเหรียญข้างหน้านู่น แต่ไม่รู้ว่าเบอร์1เตะไปยังนะตรงนี้นะ
ไปตรงนั้น
โอ้ยัง นึกว่าเตะเหรียญไปแล้ว พี่ก็เปิดกล่องแถวนี้นะคะ เปิด2กล่องแล้ว ตอนนี้ก็ชุบมาครบทุกคนแล้วนะ นึกว่าจะบรอด พอ ตุยกันหลายรอบ พี่ก็วิ่งแตะเหรียญเลยทีนี้ แล้วพี่ก็พบศัตรูนะคะข้างบน โอ้ยมันมีกี่ตัว มันมี2ตัวนี่หว่า เอ้า โอ้ มันมี2ตัว กำลังว่าจะไปเตะเหรียญ พี่ก็วิ่ง จะไปเตะเหรียญข้างนอกนั่นแหละ เอาเบอร์3จะสู่เขียววงฟ้านี่หว่า
ขอบคุณนะ
ว่าจะไปเตะเหรียญจะไปแอบอยู่บนนี้แล้วกันที่สูงๆเนี่ย
ช่วยด้วย
บนเคนบนเคน แอบอยู่บนเคนฮะ พี่ก็ยิง จะได้คิวไหมบนเนี่ย ตอนนี้พี่ได้1คิวเองนี่ ตัวนี้วิ่งอยู่ได้แต่ damage ตัวเมื่อกี้วิ่งอยู่ตรงไหนยิงมั่วแล้ว ไอ้ตัวนี้มาหลบหลังต้นไม้นี่โดน ได้1คิว ก็วาร์ปลงมานะคะ วงมันมาแล้ว วงมันไม่เป็นใจพี่ต้องวาร์ป เก็บของไอ้ตัวที่พี่ยิงทิ้งไว้นะคะ ใครดูอยู่ก็ฝากกดใจนะคะ กดติดตามด้วยนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ตอนนี้คนอยู่ในแมปเหลือ30กว่าคน35คน พี่เพิ่งได้2คิว อ้าวไอ้ตัวนี้มา ได้อีก1คิว มันโดนเพื่อนเบอร์3ยิงทางนู้น พี่ก็จะไปอยู่บนสะพานนะ คนเหลือ31ไอ้30 29พี่ก็ยิงไอ้ตัวอยู่นอกหมอกนะคะ ก็ได้อีก1คิว เมื่อกี้เห็นวิ่งแวบๆนี่ได้อีก นี่ได้เป็น5คิวละ นี่6คิว โอ้ ตรงนี้มีหลายตัวเว้ย ตรงนี้มีหลายตัว พี่ก็จะวิ่งเข้าวงนะคะตอนนี้ แล้วตอนนี้พอเห็นศัตรูยิงกันอยู่ อ้าวไอ้ตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ มันจุดตัดหน้า เอ้า สรุปไม่ได้สกิลเลย ใครยิงก็ไม่รู้ นู่นโดนลัด ยิง พี่ยิงไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวข้างหน้าล่ะ พอเข้ามาตรงเนี้ย พี่โดนลุมอ่ะ คนดู คอยดู พี่กำลังยิงไอ้ตัวข้างนอกอยู่สกายเลอร์ โดนลุมเลยตุ้มเป๊ะเลย ตุย พี่ก็ตุย พี่ก็ได้เกิดใหม่แล้วตอนนี้ นก เป็นท่าสกายไดฟ์ใหม่นะคะ ไม่รู้จะลงไหนเลย เพื่อนตุย ลงมา โอ้ย โดนยิง ลงมายังไม่ทันเท่าไหร่ โดนยิง เอ้า พี่มีเหรียญอยู่600 เอาเพื่อนเขาชุบไปแล้ว หลอดวะเนาะ อันนี้ก็ศัตรูมันล้มนะคะ ช่วยยิงซ้ำ แต่แล้วก็ไอตัวนี้มันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย ใครมายิงพี่ปะ โอ้ กับตุย โดนยิง ตรงข้าง เกือบตุยเนี่ยวาร์ปออก วาร์ปเข้ามา นี่ไอตัวนี้มาจากไหนยิงเพื่อน พี่ก็จะไปยิงมันแต่ทอมสันเบามาก โอ้ย ใครมันยิงตรงไหนวะ ล้มเลย